สวัสดีค่ะ พบกับอ่านใจใส่พลังบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้ค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ อี พี หก ค่ะ ที่พูดถึงเรื่องของหมดใจหมดไฟนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุตินะคะ อันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังว่า ถ้าเราจะเข้าใจความแตกต่างกันของคนนะคะ ให้ลึกซึ้งขึ้น เพื่อที่เราจะเยียวยาความสัมพันธ์ระหว่างนายกับลูกน้องนะคะ สมมติว่าวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำความรู้จักกับ กับน้องคนนี้ให้ลึกซึ้ง คือน้องสลบเนี่ยนะคะ ว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเขาก็เอ่อ แค่ แค่แบบแหมหัวหน้าดุเนาะ ก็ดุอะเนาะ แต่ทำไมคนอื่นจึงไม่รู้สึกสลบเหมือนกับน้องสลบอะค่ะ แล้วก็ทำไมก็ยังมีหลายคนที่ยังอยู่ได้ แม้ว่าจะเครียด แต่ก็ไม่ถึงขนาดจะต้องสลบหมดแรง แล้วก็ขาดแรงจูงใจในการที่จะทำอะไรเลย เห็นไหมคะ แต่ละคนก็จะมี มีการตอบสนองกับ กับพฤติกรรมของคนไม่เหมือนกันนะคะ สมมุตินะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็เลยไปสุ่มหยิบคนที่เคยทำ ReachInnerSelf กับอาจารย์นะคะ แล้วก็สมมุตินะคะ สมมุติว่า สมมุติว่ากรณีของน้องคนนี้นะคะ นะคะ ว่าดูซิว่าเขาเป็นยังไง ทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงอ่อนไหวนะคะ ทำไมเขาถึงอ่อนไหวกับคำพูดของคนมากกว่าคนอื่นๆในแผนกจนคิดอยากจะลาออก ทั้งๆที่คนอื่นนะคะ คนอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกับนายคนนี้ได้ นะคะ นายคนที่เหมือนแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า ตรงมีระเบียบวินัยเป๊ะเวอร์ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนเนี่ย แม้ว่าลูกน้องคนอื่นจะเครียด แต่ทำไมน้องคนนี้ซึ่งก็เป็นคนเก่งนะคะ แต่ว่าก็จะรู้สึกเหมือนแบบ โอ้โห ไม่ไหว แทบจะแบบพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ทีนี้คนเราแต่ละคนมีความต้องการมีเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันค่ะ น้องคนนี้นะคะ นะ สมมติว่าเป็น เป็นข้อมูลนะ เป็นข้อมูลสมมุตินะคะ ว่า สมมติว่าน้องคนนี้ถ้าเขาอ่อนไหวเนี่ย ก็ดูนะคะ คะแนน คะแนนที่เขาให้ในด้านการใส่ใจผู้อื่น เห็นไหมคะ เขาใส่ใจผู้อื่นสูงมากนะคะ นั่นหมายถึง เขา เขาให้ความสำคัญกับ กับคนอื่นนะคะ แล้วก็แคร์คำพูดของคน เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะกลัวว่าเขาอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากหัวหน้า อาจจะรู้สึกไร้ตัวตนมากกว่าคนอื่นนะคะ นะคะ แล้วก็ประกอบกับ ด้านการมองโลกในแง่ดีหรือการคิดบวกของเขาเนี่ยนะคะ เขาให้คะแนนน้อย ก็แปลว่าน้องคนนี้นะคะ ถ้าจะต้องฮีลใจกันจริงๆเลยนะคะ ต้องฝึกที่จะใส่ใจผู้อื่นให้น้อยลง นะคะ ไม่ใช่ว่าหมายทุกอย่าง ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างคะแนนมากจะดีนะคะ แต่ถ้าในด้านของการใส่ใจผู้อื่น ถ้ามากเกินเราจะไม่มีความสุขค่ะนะคะ เหมือนกับเราเอาความสุขของเราไปพึ่งพิงกับคนอื่นนะคะ นะคะ อันเนี้ยก็ต้องปรับวิธีคิดนะคะ ที่จะใส่ใจคนอื่นน้อยลง แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ ว่าทำยังไงให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ดีเพิ่มมากขึ้น แนะนำนะคะ น้อง น้องคนไหนก็ตามนะคะ ที่มีสภาพคล้ายๆแบบนี้นะคะ คือใส่ใจผู้อื่นสูง แล้วก็มองโลกในแง่ มองโลก เขาเรียกว่ามองโลก เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีเนี่ย ให้คะแนนน้อยเนี่ยนะคะ ก็ต้องปรับปรุงเรื่องนี้ ให้เข้าไปที่ Facebook ของอาจารย์นะคะ อาจารย์ชื่อชุติมาวงศ์สวัสดิ์ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มันมีกลุ่มที่เขียนว่าหลักสูตรออนไลน์ คิดดีมี อี คิว นะคะ อาจารย์ทำเป็นวิทยาทานไว้ ให้เข้าขอเข้าไปในกลุ่มนะคะ เพื่อเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สอบถามไว้ที่นั่นได้เลยนะคะ ทีนี้นอก นอก นอกจากนี่คือคะแนนที่เขาให้ตัวเองนะคะ แล้วก็สมมุติว่าแล้วน้องคนนี้วาดรูปนะคะ นะ อ่ะ สมมติว่ารูปเนี้ยนะคะ ยิ่งรูป รูปนี้เนี่ยก็จะสะท้อนถึงแบบเป็นสัญลักษณ์แทนตัวเองนะคะ ภาพกระต่ายเนี่ย กระต่ายเนี่ยต้องการการดูแล เอาใจใส่ ต้องการความอ่อนโยนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคนนี้แหละเนี่ยเห็นสาเหตุชัดเจนเลยไหมคะว่าเขาจึงรู้สึกกระทบใจมากค่ะ เมื่อเจอหัวหน้านะคะ ที่อาจจะพูดอะไรที่ตรงแล้วดูเหมือนแบบไม่ ไม่อ่อนโยนกับเขาเลยอะค่ะ นี่แหละค่ะ <laughs> นะ นะ ประมาณเนี้ยนะคะ ก็เอาไว้ลองค่อยๆพิจารณาดูนะคะ แล้วก็เอ๊ะทำไมเขาถึงแบบถึงเศร้านะ ทำไมถึงเศร้า ทำไมถึงต้องร้องไห้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ค่อยๆทำความเข้าใจตัวเอง แล้วเราค่อยๆปรับนะคะ ในกรณีที่เราเป็นคนรู้สึกว่าอ่อนโยนนะคะ แล้วเราก็ต้องการให้คนอ่อนโยนกับเราเนี่ย ก็ต้องค่อยๆฝึกให้จิตใจของเรามีความเข้มแข็งนะคะ อย่าทำใจเป็นขนม ขนมเปียกปูนหรือขนมถ้วยที่มันแบบจิ้มไปก็แบบบุ๋มนะคะ ให้ทำจิตใจให้เข้มแข็งอะค่ะนะคะ แล้วก็ยอมรับนะ ยอมรับความแตกต่างที่คนจะไม่เหมือนเรา แล้วเราต้องทำงานร่วมกับคนที่เขาอาจจะเอ่อพูดห้วนนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยอ่อนโยน แต่ว่าให้ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดที่ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็น้องจะได้มีแรงจูงใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราเข้าใจตัวเอง แล้วค่อยๆปรับไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ อย่าลืมเป็นเพื่อนกับตัวเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ให้อาจารย์ได้มีโอกาสในการทำความดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ สวัสดีค่ะ